คือเรื่องสมถวิปัสสนานี่มันเป็นสองสองหน้าของการปฏิบัติบางที่จิตใจเราต้องการความสงบเราก็ต้องให้ความสงบบางที่จิตสงบพอสมควรแล้วต้องการจะทำงานเราก็ก็เน้นที่ตัวปัญญาโดยการพิจารณา คือไม่ไม่ไม่ต้องซีเรียสมากว่าอะไรก่อนอะไรหลังก็ดูความต้องการ ของจิตใจ แล้ว อาตมาก็ขอ ยกข้อสังเกตด้วยหรือว่าข้อคิดว่า คือว่าคนหนึ่งไม่ไม่ได้สนใจเรื่องวิปัสสนาเลยเอาเอาจะเอาจะเอาความสงบอย่างเดียว ฝึกจิตให้สงบเข้าฌานจิตใจ เป็น นิ่งแน่วแน่ ออกจากสมาธิแล้ว ความรู้สึกต่อสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนไปสิ่งที่เคยสนุกสนานเพลิดเพลินตอนนี้ก็ดูก็แค่นั้นแหละ มันก็ได้ความสุขบ้างแต่ตอนนี้ก็มีความสุขภายในเป็นเครื่องเปรียบเทียบซึ่งไม่เคยมีมาก่อน แต่ก่อนนี่เราก็รู้ว่าเออความสุขอยู่ภายในความสงบเป็นสุขอย่างนี้ก็ฟังไปฟังไปก็ไม่ค่อยเชื่อจริงๆ แต่พอเราสัมผัสเองแล้ว การที่จะดิ้นรนวุ่นวายที่จะจะได้เงินใจทองทำไมฮะ มันไม่ก็ได้ความสุขเพียงแค่นี้ เพราะประสบการณ์ในสมาธิ สามารถทำให้คนรักษาศีล มากขึ้นเพราะเห็นความสัมพันธ์ระหว่างการรักษาศีลและการทำจิตใจสงบเพราะมีความสุขภายในความหิวโหยความวุ่นวายที่จะได้จะมีจะเป็นก็ลดน้อยลงค่านิยมเป้าหมายชีวิตตรงนี้ อาตมาว่านี่ก็คือปัญญา ฉะนั้นปัญญา ในชีวิตแม้แต่ในวิถีชีวิตทุกระดับ เกิดขึ้นจากประสบการณ์ภายในคือความสงบ ทั้งๆที่ยังไม่ได้ดูความเกิดดับไม่ได้ใช้ พิจารณาขันธ์ห้าอะไรทั้งสิ้น เพราะนั้นอาตมายกเป็นตัวอย่างแค่แค่แค่เห็นว่าการที่เราแยกแยะว่าสมถะวิปัสสนาโอ้นี่ก็แค่สมถะยังไม่ได้วิปัสสนาอะไรเลยทำยังไงสมถะจะเป็นวิปัสสนาถ้าหากว่าเราปฏิบัติถูกต้องแล้วมันจะควบคู่กันไปก็ขอให้เราเป็นคนช่างสังเกตพอได้ความรู้สึกอะไรมาเปรียบเทียบมาดูว่ามันคืออะไรยังไงถ้าเรามีท่าที่ของนักศึกษาชีวิตนะมันได้กำไรทั้งนั้น ถ้าหากว่าขาดท่าที่อย่างนี้ก็ไม่ไม่ค่อยจะได้กำไรไม่ว่าจะตั้งชื่อมายี่ห้อว่าสมถะยี่ห้อว่าวิปัสสนาแล้วแต่จะเรียกจะให้ชื่อกันยังไงก็ยังยังไม่ใช่ ดังนั้นเรื่องการการฝึกจิตให้ให้สงบบางทีก็จิตจะสงบอยู่สักมันมันก็อยู่อยู่แค่นั้น อย่าให้สงบกว่านี้ก็ไม่ยอมเพราะว่าจิตใจก็ต้องการจะพิจารณา บางทีคิดจะพิจารณาอะไรก็จิตใจก็ไม่อยากไม่อยากจะพักผ่อนไม่อยากจะสงบ ก็ให้เขารับรู้ต่อความความความต้องการของของจิตใจ เมื่อเมื่อจิตใจได้ฝึกดีแล้วการ ความสงบและการพิจารณาจะสลับกัน มันจะสลับบทบาทกัน พอพิจารณาพอสมควรแล้วก็จะเข้าที่สงบ บางที่โดยความตั้งใจบางที่โดยไม่จัดสรรอะไรเลย มันเป็น ธรรมชาติ ของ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 มันเอง ก็พิจารณา จะพิจารณาจากศีรษะไปลงลงไปถึงเท้า จะพิจารณา ส่วนใดส่วนหนึ่งของกาย หรือจะสักแต่ว่าตึงตั้งจิตในปัจจุบันรับรู้ต่อความเกิดดับเกิดดับที่ปรากฏโดยไม่เลือกตรงไหน อย่างไรก็ได้ทั้งหมด จิตใจเป็นกลาง จิตใจเป็นกลางนี่มันเป็นคำ กว้าง คือมันมีหลายระดับหลายประเด็น แต่จิตใจที่เป็นกลางที่ ที่เป็นอุเบกขา ที่เป็นโพชฌงค์กับที่เป็น พรหมวิหารก็ไม่เหมือนกันทีเดียว เรื่องความเป็นกลางนี่เอาเอาไว้ตอนบ่ายจะคุยคุยต่อ ไปเรื่องอุเบกขาความเป็นกลางก็ให้ ต่อเรื่องนี้ ในพรหมวิหารสี่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา อุเบกขาเป็น ใน โปรดในหมวดนี้อุเบกขาเป็นตัวแทนของปัญญา ปัญญามีหลายชื่อ แล้วแต่บริบทแล้วแต่ โอกาส ใน พรหมวิหารอุเบกขาคือความเป็นกลางของจิตใจที่เกิดจากการพิจารณากฎแห่งกรรมว่าเรามี เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย นั้นเมื่อเรา พิจารณากฎแห่งกรรมระลึกถึงกฎแห่งกรรมบ่อยๆเราก็จะยอมรับว่า เจตนาดี มันไม่พอที่จะเกิดผลที่ต้องการอยู่เสมอ เมตตาคือความหวังดี ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายมีความสุข กรุณาคือความหวังความต้องการ ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายพ้นจากทุกข์ทั้งปวง มุทิตาคือความสุข ที่เกิดขึ้น ในเมื่อเราเห็นความดี ความ สำเร็จ ของผู้อื่น อาตมาเคยเรียกมุทิตาไว้เป็นทางไปสู่ นิพพานสำหรับคนขี้เกียจ มันง่ายดีไม่ต้อง พี่แต่ดูคนดีของความดีของคนอื่นและอนุโมทนาไปเรื่อยๆ จิตใจก็เบิกบาน รู้สึกคนเจริญมุทิตาภาวนาน้อย มันจึงมีการอิจฉาตารอนกันมาก มุทิตานี่ก็มี หน้าที่ชนะ ความอิจฉา ความกรุณา มีหน้าที่ชนะ ความโหดเหี้ยม เมตตาก็มีหน้าที่ชนะความโกรธ นี่เมื่อเราเห็นใคร ไม่ขาดความสุขอยากให้เขามีความสุขเขาเป็นทุกข์อยากจะช่วยเขา แต่ไม่ใช่ว่าจะช่วยได้เสมอ บางทีก็เป็นเพราะกรรม ของเขาบางที ตัวเราเองอาจจะขาดปัญญา พูดไม่ถูกกาลเทศะหรือว่าพูดควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ เป็นต้น สิ่งที่จะขัดข้องไม่ประสบความสำเร็จในการช่วยคนอื่นมีมาก แต่ถ้าเรา หวังดีต่อเขาเขามีปัญหาก็พยายามเขาปฏิเสธเขาไม่ยอมรับ ถ้าเราไม่ระวัง เดี๋ยวเราก็เป็นทุกข์นะทุกข์เพราะความดีของเราแม้จะช่วยเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็ไม่ยอมรับเลย น้อยใจเสียใจท้อแท้ใจหมดกำลัง อันนี้เรียกว่าเราปฏิบัติธรรมไม่ไม่ไม่ครบวงจรไม่ ไม่ ไม่ถูกต้องเพราะเราต้องมีอุเบกขาคอยกำกับ ก็รู้ว่าเขาก็มีกรรมของเขา ทีนี้เราก็พยายามช่วย แต่ถ้าถึงจุดหนึ่งที่รู้สึกว่ายังไงก็เขาก็ไม่เอาละ มันไม่ได้ผลละ เราก็วางใจให้เป็นกลางเสียก่อน วางใจรู้ว่า คงเป็นกรรมของเขา เขายังไม่พร้อม แต่ความเป็นกลางนั้นมันเกิดจากปัญญา เกิดจากการยอมรับความจริงในเวลานั้น แต่ไม่ได้หมายความว่าในอนาคตจะไม่ช่วย จะไม่เอาละ เฉยเมยซะดีกว่า นั่นไม่ใช่ เราเป็นการยอมรับว่าเวลานี้เราทำอะไรไม่ได้ เราก็ต้องพักในอุเบกขา พอมีอะไรเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ เราก็ค่อยเข้าเกียร์ ค่อย ค่อยช่วยอีกอีกครั้งหนึ่ง อุเบกขาคือเป็นความเป็นกลาง ที่ เกิดจากการพิจารณาการระลึกในกฎแห่งกรรม ส่วนอุเบกขาที่เป็นโพชฌงค์ นั้นจะเป็นความเป็นกลาง ของจิตใจที่มีสติมีสมาธิ ในระดับที่ พอดีพอเหมาะจิตใจกำลังแล่นอยู่ใน ในมรรคใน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 การภาวนา ถ้าเปรียบเทียบเหมือนกับสารถี ถือบังเหียนถ้า ม้าทุกตัวกำลังวิ่งตรงวิ่งดีไม่ต้องไปทำอะไรมากเพียงแต่ว่าจับไว้รวมๆ มันมันอันนั้นก็คืออุเบกขาก็ไม่ต้องไปดึงไม่ต้องไปอะไรมากเพียงแต่ว่า จับไว้ไม่ให้หลุดมือเท่านั้นเอง มันนั้นเป็นอุเบกขา ในระหว่างการทำสมาธิ อุเบกขาจึง ที่มั่นคง ต้องประกอบด้วยปัญญาอยู่เสมอถ้าเมื่อกี้นี้ก็เราถึงอุเบกขาสองอย่างอุเบกขาที่เป็นความรู้สึกก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง มีความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆอุเบกขา แต่อุเบกขานั้นมันจะเป็นกุศลก็ได้เป็นอกุศล ก็ได้ในเมื่อเราเกิด โมหะเขาเข้าไปครอบงำแต่เป็นว่าไม่รับรู้รับทราบก็จึงเฉยได้ มันมีความรู้สึกไม่ทุกข์ไม่สุข แต่นั้นอาจจะเป็นอันตรายต่อชีวิต แล้วก็อาจจะไม่ถูกต้องก็ได้ แต่สิ่งที่ต้องการก็คือทั้งๆที่รับรู้จิตใจไม่หวั่นไหว เพราะใน พระพุทธรูปสอนเรื่องนี้ เห็นว่าพระเนตรของพระพุทธเจ้าไม่ปิด ไม่หลับตาลืมตา พุทธองค์ก็ลืมตาเห็น ความทุกข์ของสรรพสัตว์ทั้งหลายแต่พระองค์ทรงนิ่ง วางเฉยไม่เป็นทุกข์ไม่เป็นสุข ถ้าพุทธองค์หลับตาเฉยก็มันก็ไม่ประทับใจเท่าลืมตาเฉย นั้นเราต้องฝึกให้ลืมตาเฉยก็คือไม่ให้จิตใจเราวิ่งตามอารมณ์ ต่อไปมีถามมีคำถาม เรื่องเกษียณแล้วบางคนบอกว่าเกษียณแล้วก็กลัวจะโง่กลัวจะเป็นอัลไซเมอร์กลัวจะเป็นนั่นอันนี้ ก็เล่าว่าอาตมาก็เพิ่งได้ ศึกษาเรื่องนี้และอ่าน บท วิจัยเกี่ยวกับอัลไซเมอร์ ก่อนอื่นนี่เรื่อง อัลไซเมอร์ได้ยับอย่าเอาเป็นอารมณ์ คือคนเหล่านี้ขี้ลืมตั้งแต่เด็กเลย ทำกุญแจ หายอยู่ตรงไหนก็จำไม่ได้วางอันนั้นอยู่ตรงไหนจำไม่ได้ก็ไม่เคยคิดอะไรแต่พออายุมากขึ้นพอ อ้าวอันนั้นอยู่ตรงไหนกลัวว่าจะเป็นอัลไซเมอร์เสียแล้ว มันไม่ มันไม่ใช่ว่าความจำเสื่อมอะไรมากแต่แต่ก่อนนี้ไม่ค่อยได้สนใจแต่พออายุห้าสิบหกสิบขึ้นไปลืมอะไรเล็กอะไรน้อยก็เห็นว่าเป็นเครื่องหมายว่ากำลังจะเป็นอัลไซเมอร์แล้ว เพราะนั้นอย่าอย่าเอาเป็นอารมณ์มากอย่าไปวิตกกังวลมาก ทีนี้ เรื่องอัลไซเมอร์เขาทำการวิจัยว่าบุคลิกอย่างไร นิสัยใจคออย่างไรจึงเสี่ยงต่ออัลไซเมอร์มากที่สุด บุคลิกอย่างไรนิสัยใจคออย่างไรจึง เป็นโอกาสน้อยมากที่จะเป็นอัลไซเมอร์ มีใครรู้ไหม นิสัยใจคอที่น่ากลัวที่สุด คือผู้ที่ ไม่มี ความยับยั้งชั่งใจ คนเจ้าอารมณ์ มีอารมณ์อยากจะคิดอะไรต้องพูดต้องทำทันที วิ่งตามอารมณ์อยู่ตลอดเวลา ไม่มีการควบคุมไม่มีการบริหาร อารมณ์ คนประเภทนี้จะเป็นคนที่มีโอกาสจะเป็นอัลไซเมอร์มากที่สุด